จุดเด่นของพวกเราคือพวกเราอ่ะมีความแตกต่างกัน แต่ว่ามาอยู่รวมกันแล้วกลายเป็น 4EVE ประมาณนี้
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานแล้วก็จริงจังแล้วก็ช่วยเหลือกันเรื่องเล่นแล้วก็เฮฮาตามภาษาเราไปเรื่อย
อารมณ์เหมือนชานมกับไข่มุกไง
เอ้ย
เห็นไหมแตกต่างกันแต่พออยู่ด้วยกันแล้วกลมกล่อม
มันอร่อย
นอกจาก character ที่ต่างกันแล้วทุกคนมีความสามารถหมดเลยค่ะแต่ว่าเราก็แบบช่วยๆกันแบบว่าช่วยกันดึงแบบศักยภาพแล้วก็ความสามารถของแต่ละคนมาด้วย
ใช่หรือว่าใครเด่นเรื่องนี้ก็จะช่วยอีกคนหนึ่งที่อ่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้า 4EVE เป็นคนสักคนหนึ่ง น่าจะเป็นคนแบบไหน
น่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีนิสัยชอบเต้น TikTok แล้วก็ร้อง คลาสสิกได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบอาจจะทำสีผมแปลกๆ แล้วก็ทำอะไรดีฮันน่า
ไม่ก็คือเดินออกจากบ้านปุ๊บก็คือทุกวันคือรันเวย์
อยู่ๆก็มีกล้องสอง
กำลังถูไฟด้วย เป็นคนที่แบบว่ามีแบบว่าเหมือนเป็น life coach ของชีวิตแต่ละคน
เป็นคนที่ชอบกินแหละ enjoy eating enjoy eating
ถ้า 4EVE เป็นคนคนหนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยมันจะมีความหลากหลายมากๆในคนคนเดียวแต่ว่าในความหลากหลายมันจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เก่งมากเลยค่ะ
เขาจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่น่าเบื่อนะ
ยังไงสิ
วงเราเดมาพร้อมกับอุปสรรคหลายอย่างมาก ตั้งแต่ออดิชั่นก็คือโควิด
ตัวดีเลยเนี่ยโดนมาตลอด
ทำให้แบบวงเราเสียโอกาสในหลาย ๆ อย่างไป อย่างเช่นแบบเราจะแบบออกไป on stage ข้างนอกออกไป
อีเวนต์
อะไรเงี้ยมันเราเสียโอกาสจากตรงนี้ไปเยอะมากแต่ว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ได้นะ เราผ่านอะไรพวกนี้มาแต่แบบเรายังมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาได้อะไรเงี้ยทุกวันคือความท้าทายของ4EVE จริง
ๆแล้วถ้าเสริมจากโจค่ะ อันนี้ให้เครดิตผู้พี่ทีมงานด้วยนะคะแบบว่าแล้วเราจะทำยังไงเราจะโปรโมทใน way ไหนหรอ ในเมื่อสายไอดอลหรือว่าสาย girlgroup อะมันต้องมีส่วนของการ performance แน่ๆ แต่ว่าในเมื่อมันติดโควิดแล้วเราไปแสดงสดไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยทำคอนเทนต์ลง YouTube
มาครับ ได้เลย
ถ้าเลือกไปเจอกับศิลปินที่ชอบได้หนึ่งคน จะไปเจอกับใครเพราะอะไร อยากไปเจอทรอยซิวานค่ะ เขาเป็นศิลปินที่หนูชอบมาตั้งนานแล้ว หนูเคยไปคอนเสิร์ตเขาแล้วด้วย แล้วหนูก็อยากไปเจอเขาอีก หนูชอบเขามากเลย
ถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้ชนิดหนึ่งคุณจะเป็นอะไร เพราะอะไร ก็ พันนะคะ เลือกที่จะเป็นนก แต่จริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้นะ เพราะตอนนี้ก็นกอยู่แล้วอะ ปีกออกมา
ปีกงอก
อ่ะโอเคเดี๋ยวบอกเหตุผลคือที่เลือกเป็นนกเนี่ยเพราะว่าอยากแบบบินไปที่ไหนก็ได้เหมือนกับเราจะได้มองโลกจากมุมสูงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดของคุณในชีวิตคือเรื่องอะไร
อะไร
Oh my god คือตอนนั้นเคยไปออดิชั่นค่ายของเกาหลีใช่ไหมแล้วเขาเรียกไปตั้งแต่แบบม.1 แล้ว แต่ว่าแบบเหมือนตอนนั้นเรามีงานด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็เลยแบบถามว่าเออถ้าสมมติว่าได้จะไปไหม แต่เราก็แบบต้องตัดสินใจยังไม่ไปก่อน เขาก็ตามมาอีกรอบนึงตอนม.3 รอบเนี้ยดันผ่านเข้าไปแบบลึกมากๆแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นมันเขาแบบมีการเปลี่ยนแปลงในค่ายนิดหน่อย ก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ผ่านเลยทั้งสองคน ที่ผ่านเข้าไปยังไม่ผ่านเลยทั้งสองคน ก็เลยไม่ได้ตัดสินใจค่ะทุกคน ก็เลยนี่แหละ ก็เลยรอดไปนะคะ
ใครใน 4EVE ที่ดูมีความเป็นคุณแม่มากที่สุดในวง มีคนเดียวอะ <laughs> พี่ไมค์เพราะว่าเหมือนเขาแบบเป็นผู้ใหญ่สุดแล้วเขาก็สามารถให้คำแนะนำเราได้ในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึง ใช่คิดแต่ไม่ถึง
ขอหนึ่งความลับที่ไม่มีใครรู้ 4EVE
เอาจริงว่าเราก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ เราไม่รู้ว่าอะไรคือที่ทุกคนไม่รู้บ้างอ่ะ
เขาบอกไปดิ 4EVE ทำงานทุกวัน
โอ้ใช่ค่ะ 4EVE ทำงานทุกวันนะคะทุกคน ช่วงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ 4EVE หายไป 4EVE ว่างงานหรือเปล่าเปล่านะคะ 4EVE ทำงานทุกวันนะคะ ช่วงนี้ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน
24/7 ของจริงครับทุกคน
ขอประโยคให้กำลังใจแฟนคลับที่รู้สึกกำลัง down กับชีวิต
ถึงวันนี้มันจะยังไม่ใช่วันของเราแต่ก็มันต้องมีวันของเราค่ะ เราต้องคิดตลอดว่าเราแม่งดีแม่งเก่งสวยอะไรเงี้ยเราต้องมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่น่ารักกับเราก็ ช่างมันนะคะ อย่าไปสนใจนะคะ
อย่าไปเสียแรงกับพวกนั้นเลย
ใช่ ใช่เราก็ต้องฮึบไว้นะคะ แล้วก็เอาเวลาไป พัฒนาตัวเองดีกว่าใช่สู้ๆค่ะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันเด้
ในชีวิตนี้คุณกลัวอะไรมากที่สุดเพราะอะไร สิ่งที่กลัวมากที่สุดในชีวิตคือการหมดหวังค่ะ มันดูไม่มีทางไปแล้วมันก็ไม่ได้มีเรี่ยวแรงที่จะไปสู้ตรงนั้น ไม่ได้มีความคิดว่าเราจะอยากได้สิ่งนั้นมาปกติแล้วเราเป็นคนแบบ มักจะหาทางออกการแก้ปัญหาให้กับชีวิตตัวเองเสมอแล้วถ้าสมมติถึงจุดที่มันแบบหมดหวังแล้วอ่ะมันแบบมันคิดให้ตายต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีทางแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยกลัวความหมดหวังที่สุดค่ะ
ครับผม
ได้เรียนรู้อะไรจากการเป็น girlgroup กันบ้าง
มันฝึกให้เราแบบมีความรับผิดชอบกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นมากขึ้นด้วยอะค่ะ เราไม่ได้แบบทำงานแค่คนเดียวแต่ว่า เราต้องทำงานกับคนหลาย
อืม
ๆ คนเราต้อง
อืม
วางแผนชีวิตตัวเองดีๆ
เหมือนมันต้องแบบจัดสรรเวลาแบบเราต้องตรงเวลาเราต้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยด้วยค่ะ
มันมีความเป็น artist มากขึ้น ก่อนที่เราจะมาเป็น 4EVE เราเป็นแค่แบบเด็กธรรมดา แต่ว่าพอมาอยู่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องสร้างผลงาน เราต้อง สร้างภาพลักษณ์ตัวเองอะไรเงี้ย เราต้องดูแลตัวเองมันแบบ มันเยอะมาก ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นมากเลยค่ะ
เรื่องการดูแล ร่างกายทั้งร่างกายและก็จิตใจเลยค่ะ เหมือนพวกเราเองก็ยังเรียนอยู่ใช่ไหมคะเรื่องหน้าที่เรียนมันก็ชัดเจนว่าเราต้องรับผิดชอบ แล้วพอมีเรื่องงานเราก็เหมือนแบบ add อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็เลยกลายว่าเราต้องรับผิดชอบทั้งสองฝั่งไปด้วยกันความรู้สึกมันก็มีส่วนค่ะบางทีแบบเอ้ยมันเหนื่อยมันท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลตรงนั้นของตัวเองด้วยเป็นเรื่องที่ต้องแบบเรียนรู้ในการจัดการแล้วก็เข้มแข็งขึ้นด้วยค่ะ
บางทีเราเจอคอมเมนต์ไม่ดี เหมือนเราต้องแยกให้ออกว่าอันไหนเราควรสนใจอันไหนเราไม่ควรสนใจแล้วก็บางอันเราเก็บมาปรับปรุงตัวเองเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะจริงและ เราก็ต้องแบบเก็บมาทบทวนว่าเราควรทำแบบไหนให้มันดีขึ้น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เย้เอาเลย